โอเค โอเค นี่คือเกมที่ YouTube น่าจะเกลียดกูเข้าไส้ แบบของแท้เลยอะ กูสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า ถ้าคลิปนี้เหลืองคือก็เหลืองมาสองคลิปแล้ว พยาบาลศรีธัญญา คุณสามารถเคลียร์ทางเดินได้อีกช่อง จำนวนซอมบี้ที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละทางเดิน อาวุธจะหายไปหลังจากเสียชีวิต อะ กูอ่านถูกไหมเนี่ย จำนวนซอมบี้เพิ่มขึ้น 1.5 เท่า เรื่อยๆ อาวุธจะหายไปหลังจากเสียชีวิต ก็ซากนั่นแหละ คุณสามารถเคลียร์ห้องได้กี่ห้อง แล้วมึงก็เพิ่งมาบอกกูนะเฮีย แล้วนี่มึง โอเค โอเค หนึ่งชีวิตในการเคลียร์ห้องหนึ่ง เลือดไม่สามารถฟื้นฟูได้ เดี๋ยว ทำไมมีชีวิต ชิต กูไม่อ่านแม่งละ กู้ภัย คุณสามารถช่วยชีวิตได้กี่คน กูไม่อยากช่วย เพราะกูชั่ว เอาแค่ด่านแรก ก็น่าจะเห็นแล้วว่าผมไปฟาร์มมาแล้วนิดนึง ก็จะมีประมาณนี้ ไม่ใช่พวกมึง นี่จะมีประมาณนี้ที่ผมเอามา แต่ก่อนจะเริ่มคลิป อยู่ไหนวะ เอ้ย อยู่ไหนลูกซอง ฮะ อีกเท่าไหร่วะ <coughs> 4 บวก 7 X 3 <coughs> อีก 3,000 กูต้องซื้อได้ไอ้เหี้ย กูบอกเลยว่าคนดู กูจะซื้อปืนให้ได้ มึงดู แมกกาซีนโคตรหนา ซีซีก็หนาใช่ไหม เอาละ เราก็เริ่มมาจากดู damage damage 10 โอ้ แมกกาซีน 20 อันนี้พอแก้ไขไอ้ damage จ้า อย่าพูดถึงมันดีกว่าเรื่อง damage อัตราลั่นของกระสุน 500 เวลา reload 3.5 วิ จำนวนเงินต่อการยิง น้อยมา ความเสียหายก็ไม่อ่านแม่งวะ ไปคนดู เราไปซัดหน้าดีกว่า พวกนั้นเห็นนะว่ากูมีพลั่วด้วย ฟาดมัน อะ มาดิ เอ้ย มาดิ มาดิ ไว้เป้ง มึงดูไว้เป้งจบด้วยกู มึงดูไว้เป้งจบด้วย มึงดูไว้เป้งจบมา มึงมา อันนี้กูไม่เอา อันนี้กูไม่เอา เยอะเกิน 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 ก็เลย แมกกาซีน ตี ตีโคตรนะ รับ โอ๊ย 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 ทีนี้ครับผม อีป้า อีป้า ตาย ตาย เขาบอกว่าถ้ามีคนล้มห้ามซ้ำศพ ใช่ ซึ่งกูทำแน่ไอ้เหี้ย เราจะมาซื้อ อ๋อ กูขี้เกียจตัด ไอ้หนังหมา เฮ้ย เร็วๆ ไอ้สัตว์ กูขี้เกียจตัด ปิดเนี่ยเลย <laughs> ปิดเนี่ยเลย โอ้ อีกตั้ง 200 2,400 สัตว์ พ่อแม่พี่น้อง มึงดูนี่ มึงดูจำนวนนี่สัตว์ มึงดู เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อีป้าอย่าเสือก เป็นคนแล้วอย่าเสือกเยอะ มันซอมบี้ก็อย่าเสือกเยอะมัน เฮ้ย เตะ ตี กูจะใช้ทริคเหี้ยนี่เลยดีกว่า รับ อีป้า มึงตาย โอ้ย ตุง ตุง ตุงพก กูออกไปดิ เหี้ย มา กูมา กูดูวางไว้ กูดูไว้เป้งจบด้วย มึงมา ไว้เป้ง กูดูโฟคิงมาด้วยนะครับ มึงตาย สปอยโฟคิงเพิ่งจบด้วย กูมาอัดคลิปเนี่ย รับ เอ้ย ทริคนะครับ ทริค เบรอ นี่ครับผม สักนัด ทริปเปิลคิว เหลือง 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 ไอ้สัตว์ เหลือง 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 เหลืองมึงแน่ไอ้เหี้ย ถ้ากูยังเปิดเผยต่อไปกูว่าคลิปเหลือ รับ ป้า ป้า อย่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา กูทุบบนนะเว้ย โอ้ เหลือง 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 โอ้ เหลืองเต็มไปหมดเลย โอ้ เหลือง เหลือง เอ้ย อย่าเสือก โอ้ย เหลือง เหลืองเต็มหมดเลย เอ้ย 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 เหี้ย เอ้ย มึงใจเย็น สู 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 พ่อแม่ พ่อแม่พี่น้อง มึงใจเย็นเด้อ สู สู ใจเย็น สู สู มึงใจเย็น สู สู เหี้ย สู พวกมึงใจเย็น ทีละตัว ทีละตัว ไอ้เหี้ย ได้ส้นตีนทุกตัวมาเลย ไอ้เหี้ย ไป พวกมึงได้ส้นตีนทุกตัว โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย กูโดนทุบ โอ้ ก็ขอจบคลิปนี้ก็ไอ้เหี้ยละ มึงว่า จากเกียรติพัฒน์ ปัตตภีเฉยรีมานุกิติศักดิ์ กูก็จาก เดี๋ยวกูขอเปลี่ยนปืนก่อน กูต้องเปลี่ยนปืนมา กูต้องเปลี่ยนปืน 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 เอาละผมทุกคน พ่อมึงตะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ย เฮ้ย กูยังไม่ได้เตรียมพร้อมไอ้หนังหมา ชีวิต กูยังไม่ตาย โคตรเก๋ นี่เงินกูค้างหรือเปล่าวะไอ้สัส บ้า กูมีสองชีวิตแล้ว กูคืออันเดอร์เทล เตอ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  ไอ้เหี้ย กูเปลี่ยนปืนดีกว่า กูเปลี่ยนปืน เตอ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  ป้า ทุบเลย ไปไป ได้ตีทุกตัว ได้ตีทุกตัว ใจเย็นไอ้สัส อ้า อ้า โอ้ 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 กูไม่ผ่าน มึงอย่าคิดนะว่าพวกมึงจะเกิด เอ้ย เจ็บใจ เจ็บตีนกูด้วยไอ้สัส เอา เรามาซื้อปืนต่อไปกันดีกว่า มี 4,800 น่าสนใจจังเลย อ้าว กูจน จนเลย เมื่อกี้กูจนเลย เอา ฟาด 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 กูไม่มีเงินซื้อชีวิตเลยไอ้เหี้ย รับนี่ไป กูคือเฮฟวี่ กูคือเฮฟวี่ มึงรับนี่ไป รับนี่ไป อ้า มัน ขวดทั้งหมด อ้า ชีวิตผมนั้นอยู่หรูอยู่สบาย ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ก็แค่กราดยิง ก็แค่กราดยิงทุกอย่างไปทั่ว มั่วไปหมด จากนั้นผมก็จะได้เงินมาโคตรเยอะ และนี่คือสาเหตุนะครับ ที่ผมแม่งโคตรรวยในตอนนี้ มาครับทุกคน ไปกันลงนรกกับกูสิ เอาละครับ ผมคือเฮฟวี่ ผมคือผู้ดีในสงครามทีมฟอร์เทส อย่าเสือกไอ้เหี้ย อย่าเสือก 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 เสือกหาพ่อมึงเตะ อย่าเสือกหาพ่อมึงเตะ กูจะไป รับ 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 โอ้ย เหี้ย ตาย ออก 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 ทางเดิน 16 ฆ่า 105 509 สกอร์โคตรดี เวลาเล่นเกม 21 นาที 38 วิ อาวุธหาย มา มึงทำกูเอากูได้ลงคอดีกว่ากันนะ โอ้ เอาเหี้ย ไม่เป็นไรเว้ยทุกคน ทุกอย่างมันเริ่มใหม่ได้ตลอดเวลา ถึงแม้มันจะต้องแลกกับสิ่งที่กูไม่อยากไม่ชอบ โอเค เราไปที่ห้องกันบ้างดีกว่า ข้าพเจ้าช่างหล่อเหลาซะเหลือเกิน เอาล่ะ อย่าพูดมาก เราไปกันเลยดีกว่า มอกเก้ ไปกันเลย มอกเก้ มือเกย์ ไปกันเลย มอกเก้ ไปละ อ้า ไปเลย สาม สอง เสียงบอลตอเรีย ตัวขาดครึ่งแล้ว ไปละไอ้เหี้ย ไปกันเลยน้องชาย รับไป หลังล้วนๆ โอเค ถ้ากูจบสักประมาณสามห้อง กูก็คลิปนี้แม่ง เงียบๆ พี่พวกเหี้ยนี่ กูรำคาญ มึงเข้าใจบ่ กูรำคาญ กูคือคนฆ่าเด็กทั้งหมดห้าคนเองเว้ย นี่แหละเว้ย ทำไมเขาถึงเรียกกูว่าวิลลี่อัปตัน